น้ำหนำกันจ้า กินแมวย่างไหมจ้า แมวย่างจ้า คึกอะไรเนี่ย มานอนขี้เถ้าทำไมเนี่ย น้ำหนำจ้า น้ำหนำจ้า สนใจแมวปิ้งไหมจ้า หนาวหนาวแบบนี้กินแมวปิ้งไหมจ้า แมวปิ้งจ้า กินแมวปิ้งจ้า ตัวอ้วนๆจ้า อ้วนๆจ้า ไม่แพงจ้า คุกขี้เถ้าพร้อมรออบแล้วจ้าเนี่ย โอ้ <laughs> นึกคึกยังไงเนี่ยฮะ มานั่งในขี้เถ้าเนี่ย นึกคึกอะไรฮะ ฮะ <laughs> ฮะ ประชุมเพลิง คึกอะไรเนี่ย อะ ตอบหน่อยสิ ดู ดู ดูหน้าหาเรื่องเลยนะ ดู ดู หน้าเอาเรื่องด้วยนะ <laughs> เออ อีอ้วนเอ้ย โอ้ย เราก็ถีกกะ โอ้ย หมดกัน เลอะหมดแล้วเนี่ย อู้ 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 เอา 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 อย่าคุกนัก เอา คุก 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 โอ้